สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัว Magic Color นะคะ แบบ 3 in 1 เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณร้านค้านะคะ ที่ส่งตัวอย่างสินค้าดีๆ มาให้ทดลองใช้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Magic Color นะคะ ก็คือสามารถใช้ทาได้ทั้งปาก แก้ม ตา พกตลับเดียวนี้มีปริมาณอยู่ที่ 4 กรัมนะคะ ใช้แล้วคุ้มมากเลยค่ะ ช่วงนี้เขามีแจกโปรด้วยนะคะ ลดเหลือเพียง 44 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งฟรีเพื่อนๆลองกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าไปลองใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้สะดวกพกสบายค่ะ สีสวย ทาได้ทั้งปาก แก้ม ตา ให้ความชุ่มชื้น ไม่เหนียวเหนอะนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะตลับของเขานะคะ เล็กแบบนี้พกพากระทัดรัดค่ะ อันนี้ของพัดเองใช้เป็นเบอร์ 01 นะคะ Magic Color Lip Cheek ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีรหัสสินค้านะคะ ปริมาณอยู่ที่ 4 กรัมนะคะเพื่อนๆ ดีค่ะ ตัวนี้ใช้พกพาสะดวกนะคะ ใช้ง่ายจริงๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลดราคาด้วยนะคะ มีโปรค่ะเพื่อนๆ จากปกติราคานะคะ เต็มจำนวนลดเหลือเพียง 44 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าค่ะ เพื่อนๆสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยค่ะ ตัวนี้หน้าตานี้นะคะ เราแต้มไปที่ทดลองนี่ค่ะเพื่อนๆ เบอร์ 01 จะเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ทาได้ทั้งปาก แก้ม ตาค่ะ นี่ค่ะ เกลี่ยก็ง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สีเขาจะสวยมากเลยนะคะ หวานๆ สีนี้เหมาะสำหรับคนโทนผิวขาวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยนะคะ น่าลองใช้เลยค่ะ แล้วก็ติดดีด้วยนะคะ เป็นธรรมชาติติดทนนานเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถูกใจคลิปนี้ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสินค้าดีๆมารีวิวเพื่อนๆใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถูกใจคลิปนี้ช่วยกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะคะ